เออแล้วกล้าออกมาพูดปะล่ะมึงกล้าอัดวิดีโอลง YouTube มันแล้วก็ออกมาพูดกับกูปะล่ะเออถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ได้ผิดจริงอะถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ได้เดินหนีว่ากูไปจริงอะเออ กูก็อยากจะรู้แค่นั้นแหละคำที่มึงบอกคำที่มึงเอาไปโพสต์อะเออทำให้พวกกูเสียมันไม่คือพวกกูมันไม่ได้สะท้านหรอก รู้ มันไม่ได้สะท้านฉีกูหรอกพวกกูแค่เนี้ยเออ นั่นแหละแต่กูอยากจะรู้ว่าให้มึงอะเอาความจริงเข้ามาพูดบ้างนะไม่ใช่แบบแต่เอาความแบบตอหลบตอแหลมึงเนี่ยตอแหลจนแบบไม่รู้จะตอแหลยังไงอ่ะเออ นั่นแหละให้เอามาพูดความจริงให้เอาความจริงหาพูดไม่ใช่แบบอีดอกคือแบบว่าสร้างสถานการณ์สร้างเรื่องแล้วก็ ตั้งค่าส่วนตัวไม่ให้พวกกูเห็นโพสต์มันไม่ใช่เลยกูบอกได้แค่นี้จริงๆว่ามันไม่ใช่ เออแล้วก็อีกเรื่องนึงนะก็คือเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้ไม่จบเออ พูดแล้วก็แล้วเออสามเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมตังก็ให้ไม่ใช่ไม่ให้เออก่อนกูจะมาฐานกูก็ให้ไว้ไม่ใช่ว่ากูไม่ให้เออให้เอาไปเปลี่ยนน้ำมันนะเออกูขับกูไม่ได้เปลี่ยนจริงก็กูให้ตังไป กูเปลี่ยนของแค่เนี้ยมันนิดหน่อยกูไม่ได้ซีเรียสหรอกเออแต่ประเภทที่แบบว่าอีดอกเป็นจุดนั้นเป็นจุดนี้ อ่ะอีสัตว์เออ จากน้ำมันเครื่องเอาอีดอกไปน้ำมันเฟืองไปน้ำมันอะไรอ่ะไปไปน้ำมันเฟืองเฟืองเสร็จปุ๊บเอาอีดอกไป ข้างหน้าข้างหน้าเสร็จปุ๊บอ้าวอีดอกมายันแอร์อืมลามยันแอร์สรุปอีดอกทั้งคันจบอืมขายแดกไปค่ะ อีดอกแต่ถ้ากูทำไปแล้วกูรู้ว่าไงมันก็คงไม่ขายหรอกมันก็คงจะเก็บไว้ใช้เองเพราะมันดีแล้ว เออนั่นแหละกูก็เลยกูแค่อยากจะบอกว่าเออถ้ามึงทำกับใครอ่ะใครเขาเห็นมึงใครเขาคิดว่ามึงดีก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอยู่กับมึงมึงก็อยู่กับเขาไปแค่นั้นแหละ แต่อีพวกที่แบบประเภทที่แบบว่ามาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวนะกูดูก่อน เพื่อนมึงนี่มาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวกูนะกูดูก่อน กูเห็นแล้วกูโมโหมากเลยจริงๆอะไรเนี่ย ใช่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมีหรอกเพื่อนเหี้ยพวกนั้นอ่ะเหมือนเห็บหมาคอยเกาะดูดเลือดมึงเปล่า ไป ไปอุทิศส่วนบุญให้พวกมันซะรู้เปล่าชีวิตจะได้ดีขึ้นอีดอกกูจะบอกว่า ก่อนที่จะบอกเพื่อนมึงอ่ะ มาอุทิศบุญให้พวกกูกับอีแก่นะ หัดอุทิศบุญส่วนกุศลให้ตัวเองก่อนเถอะค่ะเพราะกูไม่ต้องการนะคะหรือไม่ก็เก็บไว้ทำบุญหรือไม่ก็จะเอาตังค์ที่ทำบุญนะเก็บไว้ซื้อโลงศพใส่ตัวเองเถอะตอนตายอ่ะเดี๋ยวไม่มีตังค์จัดงานศพ เนาะเออ กูไม่ได้กูคือไม่ใช่ว่ากูออกมาหรือว่าไม่ใช่ว่ากูไม่อยากจะรับไม่ใช่ว่าไม่ใช่สิไม่ใช่ว่ากูไม่อยากจะโทรไปคุยหรอกเพราะว่ากูคือกูไม่รู้ว่ากูจะโทรไปคุยทำไมเพราะว่าอีกอย่างคือเบอร์โทรมึงกูก็ลบไปแล้วคืออะไรที่แบบว่าอีกสักพักนึง เฟซกูก็จะลบของมึงด้วยเออคือวันนี้คือกูก็พูดเลยคือกูกูเหนื่อยอ่ะเข้าใจปะ กูอารมณ์ที่แบบว่าอีดอกกูด่าไปมึงก็คงไม่ร้อนตัวหรอกอืมเพราะว่ากูไม่ได้แท็กมึงแต่กูเป็นประเภทที่แบบว่าถ้ากูแท็กเมื่อไหร่กูไม่ยอมแท็กหรอกเดี๋ยวคนอื่นรู้จะ inbox ไปด่ามึงเลยแต่นี่กูไม่ทำเพราะอะไรเพราะไม่จำเป็นไงไม่เป็นไม่ใช่ธุระองค์การของกูที่กูต้องมานั่งทำ เออกูทำแค่นี้ก็ถือว่าเปลืองหน้ากระดาน เอ่อ เฟซบุ๊กกูเยอะพอแล้ว อืมก็นั่นแหละกูก็เข้ามาบอกกูก็บอกแค่นี้กูไม่มีอะไรมากเออแต่ถ้าบอกว่าตัดเพื่อน เออก็ควรจะตัดไปนานแล้วแหละเออถ้าเป็นถ้ามึงถึงมึงไม่พูดถึงมึงไม่ต้องมาตัดพวกกูนะยังไงพวกกูก็ต้องตัดมึงอยู่ดีเพราะว่าพฤติกรรมมึงกับอะไรที่แบบว่า เหมือนกับยังไปสมัครงานอย่างเงี้ยเออก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรก็รู้ว่าเขาต้องการยังไงอะไรเงี้ยแต่มึงก็ ไม่อยากจะทำตามที่แบบเขาต้องการอีดอกทั้งนั้นมึงไปเปิดบริษัทแล้วก็ทำเองเถอะมึงเป็นเจ้าของบริษัทมึงเป็น เจ้าของธุรกิจไปเลยดีกว่าที่สุด ไปสมัครงานอีสัตว์มีอย่างที่ไหนไม่ตัดผมอีสัตว์มีอย่างที่ไหนใส่กางเกงยีนไปมีอย่างที่ไหนใส่เสื้อ เออใส่เสื้อลายใส่เสื้อนี่ไป กูถามจริงมึงไปสมัครงานหรือว่ามึงไปเล่นงานสงกรานต์เออมึงไปเล่นงานมึงไปงานประจำปีเหรอไปงานประจำปีแห่งชาติหรือไงอีดอกมึงจะทำงานกับเขามึงก็ต้องอ้อนวอนมึงก็ต้อง ไอ้นี่มึงก็ต้องแบบเขาต้องการอะไรมึงก็จัดให้เขาอีดอกไม่ใช่แบบโอ้ยอีดอกตามสไตล์กูสไตล์กูอย่างเงี้ยเออมึงสไตล์มึงอะก็นั่นแหละก็คืออะจบปตรีมาก็อย่างเงี้ยอีดอกถ้าไม่มีสมองแล้วมึงก็นั่งขายยำขายเฮียแต่ขายน้ำหอมน้ำหอมของมึงอยู่งั้นแหละถ้าไม่เป็นเออ แล้วก็พูดแล้วก็พูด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 ดีนางอีดอก จะทำงานอย่างนั้นอย่างนี้อีดอกไฟสูง เวลาอีแก่บอกอะไรก็ไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังอีไฟ บอกแค่นี้แหละ คุย ถ้ามึงถ้าเข้าใจอะไรนะก็ เอ่ออัดวิดีโอแล้วก็ลง YouTube นะลง YouTube ให้กับกูแล้วก็ส่งให้กูในแชทใน inbox เดี๋ยวกูจะตอบกลับเหมือนกันโอเค